ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยน keyboard MacBook กันนะครับ แถว A นี่ไม่ติดเลยครับ แถว Q แถวอะไรยัง S นี้ได้อยู่ นี่คีย์บอร์ดตัวใหม่เรามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยนะครับ เริ่มแรกก็เปิดฝาหลังขึ้นมานะครับ ก็จะเจออุปกรณ์ต่างๆนะครับ ให้เริ่มจากปลดสายแพแล้วก็เดี๋ยวต้องเอา logic board ขึ้นมาก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็น logic board นะครับทำการยก logic board ขึ้นมานะครับ เก็บเอาไว้ก่อน แล้วก็ไล่แกะน็อตส่วนต่างๆนะครับ จะเจอ backlight นะครับ ตัวนี้ก็ยก backlight ขึ้นแล้วก็จะเจอคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็น็อตประมาณ100กว่าตัวนะครับ ไล่ขันน็อตยึดคีย์บอร์ด100กว่าตัวก่อนนะครับ แล้วเราก็จะสามารถเอาคีย์บอร์ดตัวเก่าขึ้นมาได้นะครับ จากนั้นเอาคีย์บอร์ดตัวใหม่นะครับ ใส่กลับเข้าไปนะครับ แล้วก็ขันน็อตอีก100กว่าตัวกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไล่ใส่กับ backlight นะครับ logic board นะครับ ค่อยๆขันน็อตต่อสายแพต่างๆนะครับ ทีละจุดทีละจุดให้ครบทุกจุดนะครับช้าๆค่อยๆทำนะครับ นี่ลำโพงเสียผมก็เปลี่ยนไปเลยนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านรื้อยากพอสมควรเลยเครื่องนี้กว่าจะได้ครับก็หวังว่าจะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ